สวัสดีครับพี่น้อง โอ้บ่ได้ลงวิดีโอมาโดนเป็นอาทิตย์แล้วล่ะ วันนี้ เป็นวันเสาร์วันหยุด แต่ก่อนก็ยากงานหลายนะครับบ่มีเวลาอีหลี มื้อนี้ว่างก็เลยสิมาอัปเดต หนึ่งสองสาม <coughs> เจ็ดหลุม บัวพันธุ์ดีเจ็ดหลุมนะครับ อัปเดต กำลังสิขึ้นหัน หนึ่ง อันนี้บักเบนเนาะบักเบน เบนต้นนี้แหละครับตอนลงมาหน่วยดกกากสากอยู่ เห็นบ่ นี่ตอนมา หลังโปงใบ กับโปงใบแสดงว่าหากเดิน มองนี่ตายนะครับมัน ลืมหดน้ำตอนนั้นมันอยู่เอาไว้ใต้ ต้นแม่มันนั่นแหละลืมหดน้ำลืมเอาออกแดด เลยเฝ้ามาออกแดด ฝนตกก็ดีเมื่อวานนะครับ เลยมาอัปเดต <coughs> สวน อันนี้เป็นกิจกรรมรอง คือบักบวบ บักทั่วบักทั่วก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หากเน่าฝนตกหากเน่า หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นนี่ หากเน่าก็ลกทิ่มเลย กำลังขึ้นข้าง วิธีแก้หูแล้วเราปลูกหม่องนี้มันลุ่มเกินไปน้ำฝนมาหากมันเน่า เราต้องเอามาปลูกหม่องนี้แถวนี้ แถวบักบวบเนี่ย <laughs> นะครับวิธีแก้แล้วคุ้นดินตักดินขึ้นมา ดินดีอยู่แล้วเตรียมดี อันนี้กำลังที่ขึ้นห้านหมอลำก่อนสิ่ง ครับสามอาทิตย์ บักเบน บักเบนปีนี้อิสระบ่มีต้นไม้บังนะครับก็เลยแตกใบ อย่างเต็มที่ แตกใบตอนใด ดอกก็สิออกมาตอนนั้น มีดอกมีหน่วยนะครับ ปีนี้ดกแน่นอนนะครับ ประมาณสิงหากันยาก็หน่วยสุก ในห่อออกพรรษา <coughs> นี่ เตรียมขึ้นห้านเลย มีหมดแดง นี่ขึ้นห้านเรียบร้อย บวบ อ่า โครงการต่อไปคือ <coughs> ไปหาไม้ ไม้แกลลอนเอิ้นบ้านเสาไม้แกลลอนมาฝังทีๆนะครับ ฝัง ตัวนี้ก็สิบ่ให้มันตาย แต่ว่าบ่ให้มันใหญ่ ให้มันส่ำนี้ให้มันโปร่งนิดนึง เห็นบ่ครับไม้แกลลอนฝังไว้ หามาฝังทีๆหลังจากนั้นสิเอาดินเข้านะครับ ตรงนี้สิโละเอาดินเข้าตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ให้มันสูงเพียงเพียงนี้ละบ่ให้สูงหลาย แล้วบัดนี้ก็เอาพวกกระถางต่างๆ พวกยางรถยนต์ที่เราตัดปลูกต้นไม้นะ ปลูกผักแป้นปลูกสะระลงสะระแหน่เอามาวางแถวนี้เลย วาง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 สิบยี่สิบกระถางก็ปลูกนี่เลย เดินท่อน้ำไว้แล้วนะครับเราก็หดน้ำข้างล่างก็เป็นบวบไม้เลื่อย ข้างบนก็ไม้กระถางนะครับมองนั้นก็เฮ็ดซุ้มนั่งพักผ่อนเฮ็ดถนนมาให้ถึง อ่ากล้วยกล้วยนวลนี่กล้วยที่เป็นเม็ดนี่ อายุมันแค่ปีเดียวเดี๋ยวก็พังตายนะครับเราก็สิถมดินมาเอาดินเขาดินปลูกนะครับระหว่างแดนมาหอดนี่ก็ไว้นั่งพักผ่อนเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับ อันนี้คือประเด็นรอง โครงการในภายภาคหน้านะครับ เดี๋ยวรอบวกบวกพื้นหันหาประเด็นหลัก นี่บักทั่วเนาะ เห็นบ่บักทั่วนี่บ่เน่านะครับแต่ดินดินบ่เป็นจั่งซั้นสิขึ้นได้เต็มที่เลยเบิ่งแล้วเราก็เรียนเรียนรู้ลองผิดลองถูกเดี๋ยวค่อยมาแก้ไข แก้ไปเรื่อยๆนะครับก็ถือว่างามอยู่บักทั่วงามดี น่าจะได้กินอยู่ครับบางนี้บ่ได้ปลูกแต่ว่าเราเอาเบี้ยบักบวบที่มันสี่หลุมเอ้ยหลุมละสี่ต้นมันเหลือ มันงอกที่หลังงูจากนั้นนะครับ จากหลุมนั้นงอกที่หลังงูเขาก็เลยงัดมาเลย เอามาเปิดหลุมใหม่ให้มัน ติดครับติด ให้มันขึ้นเสานี่คุ้มไว้จะเก็บถึงสิบมือค่อยเปิดนะครับ ให้มันรากมันเดินก่อนบ่อยมันเหี่ยวนะครับหวังว่าอีกหนึ่งเดือนน่าจะได้กินนะครับสามสิบมือน่าจะเต็มข้าง อ่ะมาอัปเดต <coughs> แต่งร้านก็โอเค เมื่อกี้บ่ได้รับลมรับแดด มีแนวบังก็เลยบ่ไงแต่ทางนี้ได้รับเต็มที่ปุ๋ยแดดน้ำ ครับ อันนี้คือประเด็นรองเพื่อน ประเด็นหลักก็คือตรงนี้นะครับ เห็นบ่โคกหนองนาปลูกขุดบ่อเลี้ยงปลา ทำโดยมือเจ้าของ อันนี้เคยบอกในคลิปที่แล้วเนาะการแก้ไขปัญหา ที่ว่าพยางหัวนะครับ ง่ายๆนะครับ ถึงมันจะบางนะครับ วิธีแก้ง่ายๆก็คือเราเฮ็ดสองรอบรอบแรก ปูไปเลย รอบที่สอง ปูกลับอีกรอบ แต่ห้ามลงไปแตะต้องผ้ายางไม่เด็ดขาดเนาะ ทบทวนแค่แค่เอามาเอาดิน วางทับขอบผ้ายาง ดินจะเอาก้อนใหญ่นะครับก้อนน้อยๆเพราะบ่ให้มันไหลลง ห้ามลงไปแตะข้างล่างนะครับแล้วเปิดน้ำใส่เลยครับ ถึงมันสิยับอยู่ยี่ก็จะลงไปเฮ็ดมันเดี๋ยวน้ำจะจัดระเบียบของมันเอง เดี๋ยวก็ตึงงามนะครับ อันนี้ว่าสิปลูกผักบุ้งเนี่ยเห็นบ่ดิน ฝนมาเมื่อคืนวานมันเฮ็ดบ่ทันเนาะ หลายอย่างเฮ็ดคนเดียว ผักบุ้งปลูกบ่ทันนะครับปล่อยให้ดินลงไปน้ำน้ำเลยขุ่นนะครับก็บ่เป็นหยัง เจตนาปีนี้ก็คือ จะเลี้ยงปลาในนาข้าวนี่แหละ ขั้นดินพวกนี้ที่ปลูกพืชพริก พริกบวบแตง อิหยังก็ได้นะเป็นไม้เลื่อยไม้น้อย ตัวนี้เป็นห่านอย่างดีนะครับเป็นล้าน อันเฮ็ดร้านก็ได้เลยเอาไม้มากาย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 ก็เฮ็ดร้านได้ นะครับ <coughs> มันแดดร้อนนะครับมื้อเช้า ผมเช็ดอ้อมไปเลยนะครับเป็นกันแท้ยางแบบนี้ บ่ปูผ้ายางนะครับ เป้าหมายคือให้ปลาข้างนอกเข้ามากินปลาธรรมชาติก่อนปีนี้ อ่าถ้ามันพังเขาก็มาซ่อมใหม่เฮ็ดง่ายมันเป็นดินเนาะ คิดว่าสิบ่ปูผ้ายางเลยเพราะว่าให้มันตื้นเขินขึ้นมาให้มันสะสม ปุ๋ยธาตุอาหารต่างๆให้ให้ปลาน้อยปลาใหญ่หรือฮวกกบฮวกเขียดที่นามันกินนะครับ เพราะว่าเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดนาอยู่แล้วเนาะเราก็อยากเลี้ยงปลา หน้าน้ำมันแล้ง ฮอดเดือนตุลาน้ำมันหมดเราก็ปลูกผักแถวเนี้ย ปลูกผักเฮ็ดคนเดียวบ่ได้เฮ็ดหลายนะครับมันน่าจะได้เบิ่งได้ครอบคลุม ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกบักแตงบักอึไหนบักอึปลูกแล้วห้าหลุมเกิดแล้วครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หรือเอาบักน้ำเต้าลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหลุมนี่ ก็บักฟักบักต้นครับ แล้วก็เฮ็ดห่านออกมาแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้แหละ อ่าเสาตรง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 เสาเฮ็ดห่านมาก็เอา เชือกสีแดงละมา เฮ็ดเป็นลานให้มันเลื่อยนะครับให้มันเลื่อยนะครับ อันนี้เฮ็ดเสาละสองเมตร อีกสิบมือยี่สิบมือจักมือก็สร้างมันเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเป้าหมายคือขังน้ำโดยที่บ่ปูผ้ายาง ปีนี้บ่ปูผ้ายางนะครับแถวนี้ เพราะว่าอยากให้ได้ปลาหน้าน้ำธรรมชาติ แมงละง่ำ กับปูฮวกกบอิหยังต่างๆให้มันเข้ามา ปลาเข็งปลาคอเข้ามาได้เลย นะครับ อ่าใช้เวลาประมาณฮอดพฤศจิกาน้ำก็แห้งหมดพวกนี้ก็สิเป็นดินแห้งแบบนี้เราค่อยมาปรับปรุงอีกรอบค่อยวางแผนไปเรื่อยๆนะครับ ยืดหยุ่นได้เสมอนะครับบ่มีหยังตายตัว เป้าหมายคือมีหม่องออกกำลังกายพักผ่อนจิตใจแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ผลพลอยได้คืออาหารการกิน โปรตีนจากธรรมชาติปลอดสารพิษแน่นอนเด็ดขาดนะครับบ่มีสารพิษ ใส่แต่ขี้งัวนะครับ บ้านหลังนี้ใส่ขี้งัวขี้หมู แล้วก็พืชทับถมนี่แหละมาเฮ็ดเป็นปุ๋ยนะครับเพราะดินมันดีของเก่ามันดีอยู่แล้ว เนี่ย ก็เลยมาอัปเดต <coughs> นี่ครับ ช่วงนี้นะครับบ่อเฮ็ดลึกหนึ่งเมตรเลยครับเด้อหนึ่งเมตรดูแลยากลงยากขึ้นยากผมเฮ็ดเจ็ดสิบเซนนะครับ กว้างหนึ่งเมตร จากนี้ มานี้ กว้างหนึ่งเมตร จากนี้ลงไปนี้ เจ็ดสิบเซน <laughs> ขึ้นง่ายลงง่าย เฮ็ดไปเมื่อยก็เอา เอาก้นมานั่งได้เลย นะครับบ่ได้กระโดดนะครับ <laughs> นี่ นะครับวางแผนอุปกรณ์มี จก จอบพลั่วเท่านั้นอันนี้คือน้ำ เช้า กินน้ำเมดหนึ่งขวด พักผ่อนได้เลยนะครับก็สิได้ที่ ได้ดินประมาณสองลูกบาศก์เมตร ในมือละสองลูกบาศก์เมตร เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับขุดบุกตกจนเหียนนะครับคนมาขุด <laughs> นะครับพี่น้อง เนี่ยความสุขเล็กๆน้อยๆวันหยุด พักผ่อนนะครับ <coughs> ที่ขุดฮอดพี่เลยนะครับ นี่ที่ขุดฮอดนี่เลย เอาดินโยนขึ้นโยนขึ้น อันนี้ขุดไปอีกสามเมตรสี่เมตรนะครับเอาดินโยนขึ้นคือ มันจะเป็นรูปตัวซี่ รูปตัวซี่ คว่ำ รูปลูกแม็กลูกแม็ก <laughs> แม็กเย็บนี่แหละ อื้อ อื้อเกิดแล้ว ครับพวกนี้ก็สิเอาดินขึ้นมาก็สิเป็นคูย่างอ้อมได้สบาย ยามแลงบ่มีเวียกเฮ็ดก็ย่าง ย่างเบิ่งสวนซื่อๆแค่นี้เอง นะครับ นี่แหละหลุมนี่ก็ ขุดไว้แล้วจะเอาขี้งัวมาลงกับแกบ ผสมเตรียมปลูก บักน้ำเต้าบักโต้นบักอื้อ นี่บักตูมนะครับ ตูม ตูม ตูมหอม หน่วยใหญ่ๆตูมหนาม อันนี้ยังมีมันอยู่นะครับ มันธรรมชาติ มันตีนสร้าง นี่ครับตูม เขาเขาหยอดไว้แล้วแต่บ่เกิดนะครับกสิวางแผนมองนี่ก็คือ น้ำมันขังเขากะ หากามาดำห่างๆเพื่อว่าให้ปลามันขึ้นมากิน น้ำมันที่ท่วมขึ้นพี่ละนะครับ น้ำขึ้นมาฮอดพี่ทุกปีนะครับ กะสิขังน้ำเลี้ยงปลาในนาเขาไปเลย นี่ผักคันจอง สองสี่หกเจ็ดต้นนะครับ ใบเตย นี่แหละครับเป้าหมาย พักผ่อน เฮ็ดแล้วก็ได้กินพร้อมได้พักผ่อนพร้อม นะครับ ทางลง ฝนมันตกนะครับอันนี้ก็ใส่ ไม้ประดับ อันนี้หมองนั่งพำนั่ง นั่งพำนักพักกายเวลาเมื่อย นั่งหมองนี่ก็แนมลงไปนะครับพี่น้อง นี่แหละอ่า Bird Eye View แนมจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ มักจะได้เปรียบมักจะได้เห็นหลายๆอย่างดีๆนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับก็ขออัปเดต นะครับ ขุดสระเลี้ยงปลา โคกหนองนาโมเดล ผลหมากรากไม้ ปลูกคักๆอีหลีนะครับผมปลูกอีหลีเลย <laughs> บักพริก บักเบน เพิ่นบักต้นเพิ่น ต้น เนี่ยต้นที่ว่าจะไปปลูก มันสิมีน้ำเต้า บักต้นเกิดแล้ว เนี่ยเดี๋ยวลงไปปลูกข้างล่าง อันนี้ก็พ่อบอกมีไว้ได้ปลูกสวนอยู่ อยู่หนองแดนะครับติดพืชสวนโลกแหละ เสี่ยวลงพื้นที่แทนต้นบักพร้าวที่มันตายนะครับ เพาะเมล็ดเลยซุมื้อนี้บ่มีบักมี่ขี้เหลามีแต่บักมี่หนังนะครับ ขี้เหลาสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ ปลูกด้วยเมล็ดทนนาน ได้คือเก่า นี่ก็พริกหลังบ้านนะครับ โอ้ เห็ดคักอยู่ครับ บ่อึดกินครับพี่น้องพริกนี่ ให้สิมาซีมมาซีมเลยเด้อพริก อ่าให้ซีมฟรีครับ ซีมบ่อันเลยครับ กำลังเป็นหน่วย บักซีดากะดกครับแต่ว่ามีแต่หนอนเฮาบ่ได้ห่อเนาะ ให้วางแผนห่อแซ่บซีดาแซ่บ เสาทุกต้นผมจะปลูกบักฮุ่งไว้นะครับ นี่ เต็ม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 นะครับ สวนครัวในรั้วบ้านและโคกหนองนาโมเดลขุดสระเลี้ยงปลามื้อนี้นะครับ ก็ขอนำเสนอให้พี่น้องได้รับชมเพื่ออัปเดตไว้เพียงแค่นี้นะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตาม ว่าผมสิเฮ็ดหยังต่อไปนะครับแถวๆหลังบ้านนี่แหละ นะครับสีดา งาม หน่วยใดห่อได้กินหน่วยใดบ่ห่อเป็นหนอนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามหน่อยนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ